กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของป้านวลค่ะมื้อนี้นุชน้อยก็เดินทางมาฮอดเถียงไร่เถียงนาที่ป้านวลเพิ่นนอนอยู่ค่ะที่นอนฝันเลยค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่ามีผีค่ะมานั่งอยู่ปลายเตียงของเพิ่นค่ะปลายที่นอนของป้านวลค่ะ มานั่งบ่ปากบ่เว้าค่ะ แต่ว่าป้านวลเพิ่นก็ เท่าที่เพิ่นเคยฝันเนาะค่ะเพิ่นก็ตีตัวเลขให้ค่ะท่านผู้ชมตัวเลขสิเป็นตัวใดแน่ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะก็ไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของป้านวลพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณปานวลค่ะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะคุณป่าค่ะ
จ้าจ้า จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้านวลเนาะค่ะว่าป้านวลนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังไดก็ให้คุณป้านี่เล่าความฝันให้เราฟังเนาะค่ะเนาะ
อืม
คุณป้าฝันจังไดค่ะ
ก็ยังว่าเฮานอนอยู่นี่ล่ะผัวเฮาก็นอนอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
ก็บ่นอนก็บ่ได้เป็นหยังล่ะเฒ่าจังนอนบ่ได้เลาว่าโอ้นอนเฮ็ดหยังเลาว่าล่ะมีแต่นั่นเด้หม้องเพิ่นนั่ง เออนั่งล้อมตีนเฮาอยู่ทั้งผัวทั้งเมีย
อืม
อืม ก็สิว่างอั่น ตี 4ตี 5นี่ติล่ะตัว
อืม เพิ่นมานั่งล้อม
มี ตั้งแต่คนก็ยังว่าคนก็เว้านำเฮาบ่ได้
อ๋อ
เอ้าก็ว่าจั่งใดก็ผีคักๆเฮานอนก็บ่ได้อีก เฮาบ่เคยเป็นจั่งซี้จักเทื่อ อยู่เถียงหลังนี้ล่ะว่าจั่งซั้นซะ
ค่ะ
อือ
คุณป้านี่ว่าผี
ผีคักๆอือ
อืม บ้านนี้เพิ่นมีจักคนคุณป้า
ฮ้วยมันหลายนะเฮาก็เฮาอั่นแต่ว่าคนน่ะมันก็หลายอยู่แต่ว่าเฮาก็สิเอาวาง5-6คนนี่ล่ะแต่ว่าหั้นเฮาบ่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม อืม
อือ นั่งอยู่ในตีนน่ะ
เพิ่นมานั่งร่วมกันแต่ว่าบ่เว้านำ
บ่เว้าเลยคนน่ะฮึ
คุณยายเลย โอ้
บ่เว้าบ่หยัง
นั่งมึนตาเมาๆเบิ่งกันนี่
ซื่อๆ แนมกันนั่นล่ะอือเว้ากันนั่นล่ะผู้เพิ่นก็สิเว้ากันอยู่บ่จักแต่ว่าเฮานี่บ่ได้เว้ากับเพิ่นแล้วแนวเฮาแนมเบิ่งซื่อๆ
ค่ะแต่ว่า คุณป้านี่คิดว่าผีแม่นบ่
โอ้ยผีคักๆแล้วสินอนได้บ่น้อมื้อแลงนี่เท่านั้น
ค่ะ
คันฝันจั่งซี้คันเห็นจั่งซี้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาก็เลยว่าอยู่เว้ากันกับผัวเฮานี่ล่ะ
อืม ค่ะ
นอนได้บ่น้อว่าแม่นกูสิไปนอนบ้านบ่น้อเว้ากัน
อืมแต่ว่านี่
นอนบ่ได้ดอกเฮาก็ว่าจั่งซี้สินอนได้จั่งใดเฒ่า ข้อยก็เฮ็ด ไร่มานี่ก็ข้อยได้แต่ถางเบิดนำหมู่นี่ข้อยก็บ่ย้านแล้วกูก็ว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
อือ มันก็แม่นอีหลี สิไปย้านได้จั่งใดล่ะ
แต่ว่า เนาะ
ข้อยบ่ย้านดอกก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ แต่ว่า
เว้ากันกับผัวอยู่ว่าเฮ้ยอยู่ในนี่เฒ่าเอ้ยก็เลยเว้าอยู่
ค่ะ
ทางผ่านเพิ่น มีเหือมีหยังพู้นเด้อก็เลยว่า แต่ว่าคนนั้นนั่งล้อมตีนเฮาอยู่ มีแต่ผู้
ค่ะ
ทั้งนั้นก็สิผู้หญิงอยู่ก็บ่จักเฮาบ่ฮู้แต่ว่าเฮาคิดว่ามัน5-6คนนี่ล่ะมีแต่ผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ แต่เพิ่นบ่ปากนำเฮาเนาะ
บ่
ค่ะ
ผีคักๆ
เพิ่นมานั่งก็บ่ได้ว่าจั่งใดป้าก็บ่ได้ถาม
ผี
บ่ได้ถามแล้วสิถามจั่งใดเนาะ
ค่ะ
ตกใจบ่ป้า
ก็ได้ว่าอยู่เฮาก็ว่าโอ๊ย
เห็น
คือเป็นจั่งซี้เนาะจนได้เว้าว่ากันเฒ่ามันสินอนได้อยู่บ่ข้อยนอนบ่ได้ก็ยังว่า
อืม
ก็ได้เว้าจั่งซี้
ค่ะ
ในความฝันนั่นคลับคล้ายคลับคลาว่าหลับแหน่บ่หลับแหน่จั่งซี้บ่คะ
เออ แม่น ก็จั่งซั้นติล่ะ
ค่ะ ปกติเคยฝันแบบนี้บ่คุณป้าตั้งแต่มานอนอยู่เถียงไร่
บ่เลยบ่ได้ฝันแบบนี้เลย บ่เคยฝันเลยจั่งซี้ยังว่ามีนี่ล่ะเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่
เออ
โอ้ สดสดร้อนร้อนเลยเนาะคุณป้าเนาะ
เมื่อคืนนี่เด้อเดียว
เพิ่นสิมาถามข่าวหรือเพิ่นสิมาขอส่วนบุญส่วนกุศลบ่คุณป้า
เฮาก็ย้านอยู่โอ๊ยขนคิงลุกอีกแล้วเนาะ โอ๊ยพู้นน่ะกูก็เป็นจั่งซี้อยู่เด้อหั่นน่ะพู้นบ่น่ะโอ๊ยผู้สูงมาเบิ่งแหน่กู
ค่ะ ขนคิงลูก <chuckles> ค่ะคุณยายเพิ่นฝันเห็นเพิ่นก็ขนคิงลุกเนาะค่ะเนาะ
เออพู้นน่ะ เออ เบิ่งพู้นน่ะขนคิงลุกแล้วพู้นน่ะโอ๊ยเป็นจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็บ่แน่เนาะคุณป้าเนาะ เพิ่นอาจสิมาให้โชคให้ลาภอีกก็ได้เนาะ เผื่อมีโชคมีลาภนำเพิ่นคุณป้าก็ เพิ่นเป็นคนที่เข้าวัดทำบุญอยู่เรื่อยเรื่อยเนาะคุณป้าเนาะ
แม่นเออ
ค่ะ บัดนี้ถ้าให้คุณป้าตีตัวเลขจากความฝันนี่สิตีตัวใดคะ
ว่าจั่งซี้เนาะถ้ามันเป็นผู้ชายเราว่ามันก็เป็น7แล้วคันคือ ฝันลางเทื่อมันก็เป็น6 7 เออก็70จั่งซั้นนะ
อืม คันเห็นผู้ชายบ่ป้า
เออเป็นจั่งซั้น
ค่ะ
อือ
แต่ว่ารอบนี้ก็มีผู้หญิงติดมานำเนาะคุณป้าเนาะ
เฮาก็แนมเบิ่งมันก็เบิ่งบ่ทั่วทางนั้นนะ อือ
ก็สิเป็นผู้หญิงผู้ชายนั่งปนกันอยู่เนาะรวมๆกันอยู่นี่คิดว่า
แม่นอือ
ค่ะ
เพราะว่าก็ ในความฝันนั้นคุณป้าก็นอนเนาะ
นอนตั่วล่ะ
ค่ะ เราก็อาจสิบ่เห็นชัดว่าผู้หญิงจักคนผู้ชายจักคนจั่งซี้แม่นบ่คะคุณป้า
แม่นเออ
แต่ว่าตัวเลขที่คุณป้าเคยฝันประมาณนี้ ฝันเห็นผู้ชายนี่ สิเป็น67
6 7กับ 70
บ่ก็70ค่ะแต่ว่าถ้ามี
อืม
จั่งใดก็เป็น
ผู้หญิง
0อยู่แล้วล่ะเราบ่เคย แนวนี้แม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่แม่นคนใดนั่น เพิ่นเบิดแล้วใดนั่นเออ
คิดว่าเพิ่นก็คิดว่าผีเนาะ
เออ
ค่ะ
จั่งใดก็ผีคักๆนอนก็บ่ได้ยังว่าทั้งผัวทั้งเมีย
ค่ะ
บัดนี้ถ้าคือมีผู้หญิงอยู่นำนี่คุณป้าสิตีตัวใดใส่
ผู้หญิงเฮาก็ว่าเนาะคันเฮาเป็นผู้หญิง
ค่ะ
มันก็เป็นสี่นั่นแหล้วเนาะ
ค่ะเป็นน้ำซีเนาะ
ค่ะ
น้ำสี่แล้วผู้หญิง
ค่ะ
สี่หยังบัดคุณป้า
42เท่านั้นแล้ว
ค่ะ
42
42
67 70 42
ค่ะ
42นี่ล่ะจังได๋ก็42แท้ๆคันมี
ถ้าสามตัวมีในใจบ่คะคุณป้า
3ตัว
ค่ะ
เอา7ใส่7 4 2โลดเอาจังสั่นเลยเนาะ
ค่ะ 742เนาะ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นผู้ชายคันมีผู้หญิงนำเนี่ยมันต้องเป็น4 เป็น2ก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็มักจังสั่นอยู่แล้ว
อื คุณป้าเพิ่นก็มักจั่งซี้เพิ่น
เฮามักแล้วเฮา
ค่ะ
เฮามักจังซี่อยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ผู้ชายเนี่ยมันจังไดก็เป็น7ก็ได้
ค่ะ เป็นหกเป็นเจ็ดเนาะค่ะคุณยายเนาะ
แม่น
ค่ะ
มันเป็นจังซั่น
ค่ะ
ค่ะ ตัวเลขที่คุณป้าให้มานี่ อยากเน้นตัวใดแรงกว่าหมู่บ่คะหรือจั่งใด หรือมักเท่ากัน
คันเน้นบ่ให้แม่ใหญ่เน้นบ่เฮาเน้น42
ค่ะ เน้น 42 เลยเนาะ
42
42
ค่ะ
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของคุณป้ามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่อีหล่ะมีส่ำนี่อีหลี
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณป้านวลหลายๆค่ะ
เฮาฝันจังซี่อีหลี
ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝัน ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งแนวทางตัวเลขของป้านวลค่ะป้านวลเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่า เพิ่นนอนอยู่เถียงไร่ที่เพิ่นนั่งอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าฝันเห็นมีคนมานั่งอยู่ปลายเตียงปลายที่นอนค่ะ เป็นผู้หญิงแหน่ผู้ชายแหน่แต่ว่าก็บ่ชัด แต่ว่าป้านวลเพิ่นว่าก็มาหลายคนค่ะ แต่ว่าบ่ปากบ่เว้าป้านวลมั่นใจค่ะว่าเป็นผีแน่นอนค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเลยตีแนวทางตัวเลขให้ค่ะ 742 67 70 42 บ้านเลขที่ที่เพิ่นอยู่เนาะค่ะ ที่เพิ่นนอนฝันนี่55หมู่9ค่ะ แต่ว่าป้านวลเพิ่นก็เน้น 42 เป็นพิเศษค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นค่ะ เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของป้านวลกันทุกคนค่ะ ค่ะนุชน้อยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของป้านวลจนจบคลิปเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ